ข้าวเนี่ยเราทําไว้ว่าราคาข้าวหอมมลิอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันใช่ไหมใครดูแลกุมม่มคนข้าวใช่ไหมครับครับแล้วก็ข้าวข้าวทั่วไปอยู่ที่เจ็ดพันกว่านะครับกำลังจะขึ้น8ปดพันเก้าพันอันนี้ก็ถือว่าเราเป็นเป็นการมอบของขวัญพี่น้องชาวนา ร้อยเอกธรรมนัทพมเผาสั่งการด่วนค่ะคุณผู้ชมเร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศหลังจากที่ข้าวกําลังจะออกสู่ตลาดเป็นจํานวนมากเพราะว่าเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้ผ่าน2โครงการขั้นต่ําราคาข้าวนะคะ จะอยู่ที่1 3 0 0 0บาทได้จริงหรือไม่ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะและเสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านท่านสสชาชาวานแพทยยาไทยวันนี้ ช่วยตรงจุดตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรชาวนาจริงหรือไม่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พ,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 พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนายยังคงรอคอยและก็ติดตามมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐในส่วนของการแก้ปัญหาเรื่องของราคาข้าวตกต่ำเนี่ยละค่ะให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาพ่อกําลังจะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วซึ่งถ้าหากพูดถึงในพื้นที่การเก็บเกี่ยวพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายพื้นที่ ก็เริ่มที่จะเกี่ยวข้าวกันแล้วแล้วก็ขายที่โรงสีแล้วนะคะแต่ว่าราคาย,ยังคงตกตามอย่างต่อเนื่องล่าสุดร้อยเอกชมรัตพมเผาค่ะได้มีการสั่งการให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลุยแก้ปัญหาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วก็ดัน2โครงการหลักนี้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยเช่นกันวันนี้มีคลิปเสียงด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะราคาข้าวเนี่ยเราทําไว้ว่าราคาข้าวหอมมะลิอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันใช่ไหมใครดูอะไรคุมค่า ใช่ไหมครับขับแล้วก็ข้าวข้าวทั่วไปอยู่ที่เจ็ดพันกว่านะครับกำลังจะขึ้นแปดพันเก้าพันอันนี้ก็ถือว่าเราเป็นเป็นการมอบของขวัญพี่น้องชาวนา ล่าสุดนะคะคุณนเรศธรมรงค์ทิพยคุณค่ะคุณผู้ชมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาข้าวนาปีในฤดูการเก็บเกี่ยวใหม่นะคะซึ่งตอนนี้มีการดําเนินการแล้วก็ขานรับนโยบายจากร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการใช้กลไกของกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหลักในการพยุงราคาข้าวผ่านสองโครงการผ่าน2มาตรการก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข และก็โครงการรวบรวมข้าวเพื่อจําหน่ายนั่นเองค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะก็มีการรายงานความคืบหน้าว่าปัจจุบันนะคะในส่วนของมาตรการดังกล่าวได้เริ่มดําเนินการแล้วประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งในส่วนของสหกรณ์เข้าร่วมโครงการตอนนี้นะคะ428แห่งทั่วประเทศและก็ในส่วนของการเข้าร่วมโครงการเพิ่มจากปีก่อนค่ะคุณผู้ชมโดยโดยมีการตั้งเป้าหมายในการรวบรวมข้าวเปลือกนะคะในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่รับผิดชอบประมาณ4ล้านตน คาดว่าจะใช้งบประมาณกว่า40,000ล้านบาทสําหรับมาตรการในการจูงใจนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาและตอนนี้เปิดจุดรับซื้อข้าวชะลอการขายข้าวแล้วทั้งหมด57จังหวัดทั่วประเทศค่ะและสําหรับโครงการนี้กรณีที่พี่น้องเกษตรกรมียุ้งฉางนะคะแล้วก็เข้าร่วมโครงการนะคะในส่วนของโครงการเสียนเชื่อชะลอการขายข้าวจะได้รับการช่วยเหลืออยู่ที่1,500บาทต่อตันค่ะส่วนกรณีที่เกษตรกรไม่มียุ้งฉางสามารถนําข้าวนะคะเข้าเปิ ที่เราเก็บเกี่ยวนี่แหละไปฝากกับสากลที่เข้าร่วมโครงการโดยเกษตรกรจะได้รับอยู่ที่500บาทต่อตันและสากลจะได้รับค่าบริหารจัดการอยู่ที่1000บาทต่อตันค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้ประเด็นนี้ในหลายพื้นที่เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะราคาข้าวเราาิ่มแสดงความคาิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะในส่วนของท่านสสชัชวานแพทย์ยาไทยนะคะคุณผู้ชมสสบิ๊กค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องของราคาข้าวว่าตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจพี่น้องเกษตรกร ชาวนาจริงหรือไม่วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงมาตรการต่างๆนะครับที่ทางนบขที่ประกอบไปด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ทางกระทรวงพาณิชย์ได้คลอดออกมาในการพยุงราคาข้าวซึ่งมาตรการนี้นําเรียนอย่างนี้ครับว่ามันไม่ใช่มาตรการใหม่หรอกครับเป็นมาตรการที่เคยใช้มาแล้วใน2 3 4สี่หปีย้อนหลังแต่ผมยอมรับครับ ามาตรการนี้เนี่ยมีส่วนในการช่วยในเรื่องของราคาเป็นบางส่วนแต่ถ้าจะเปรียบเทียบเรื่องปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำเนี่ยเปรียบได้กับโรคมะเร็งครับแต่มาตรการที่ท่านออกมาเนี่ยเป็นแค่มอร์ฟีนช่วยระงับอาการเจ็บปวดเฉยๆแล้วผมมีข้อสังเกตที่จะฝากสักนิดหนึ่งนะครับท่านประธานครับมาตรการสามมาตรการที่อยู่ในมาตรการพยุงราคาเนี่ย ตัวแรกก็คือสินเชื่อชะลอการขายหรือจำนำยุ้งฉางเห็นด้วยครับภาษาอีสานเนี่ยมีพยาอยู่ก่อนหนึ่งครับว่ากินยญ้าให้บกจกยญ้าให้ขาดยาให้เขือนเป็นหาดยญ้าให้ขาดเป็นว่างเข่าเต็มเล่าให้มีตุนเอาไว้หลายในภาคอีสานมียุ้งฉางยุ้งข้าวเยอะอยู่แล้วครับแต่บางพื้นที่มันไม่มีธรรมดา,าครับยกตัวอย่างภาคกลางภาคเหนืออย่างนี้ฮะไม่มีมีก็มีน้อย แล้วประเด็นสําคัญก็คือพฤติกรรมชาวนาที่เปลี่ยนไปที่ผมนําเรียนไปนเมื่อสักครู่นี่แหละแล้วมีอีกปัญหาหนึ่งครับที่สําคัญนั่นก็คือปัญหาราคาจำำํานําที่แตกต่างกันมากกับราคาข้าวในตลาดปัจจุบันปีนี้ราคาจํานาหนุ้งฉางข้าวสี่ประเภทเนี่ยราคาดีเฉพาะข้าวหอมมะลิครับสิบสองบาทใกล้เคียงกับราคาประกาศจํานําที่สิบสามบาทครับแต่ข้าวขาวล่ะครับข้าวปทุมล่ะครับ ข้า <he lle> <il> วเหนียวแห้ะครับราคาจำนำอยู่ที่8-9บาท10บาทแต่ราคาจริงอยู่ที่5บาท6บาทท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไรผมทราบมาว่านโะยาบายนี้ในปีการผลิต6-8แปดหเจ็ดที่ผ่านมาก็ยังมีข้าวที่คงค้างอยู่ในคลังเ7จดหมื่นตันนะครับนี่คือช่องโบ่ผมคิดว่าท่านฝากรัฐมนตรีได้ชี้แจงด้วยสักนิดหนึ่งว่าท่านจะดำเนินการเพื่อจะอุดช่องโห่นี้อย่างไร ประเด็นที่สองครับสินเชื่อรวบรวมดีครับผมเห็นด้วยที่จะสร้างศักยภาพให้กับสถาบันเกษตรกรโดยเฉพาะสหกรณ์ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยเป็นตัวอย่างที่ดีมากมีความพร้อมในการรวบรวมแปลรูปหาตลาดเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีกําลังครับเขาได้สินเชื่อดอกเบี้ยถูกไปซื้อนําตลาดซื้อก้อนมู้เลยครับ12บสองบาทห้สสตางค์ ตอนนี้ข้าวจากชุมพลชนเอตสุรินเข้าไปขายที่โรงสีสากอนนกห่อหมดเลยครับช่วยได้จริงๆครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผมเจอก็คือเงื่อนไขในการอนุมัติที่มันยุ่งยากซับซ้อนท่ทานปานครับกว่าจะอนุมัติได้ปีที่แล้วท่ทานปานครับสถาบันที่รองเงินกู้ข้อนนี้นะฮะซื้อข้าวตุลาพฤจิกาได้เงินเดือนกุมภา สหกรณ์เล็กๆแทบไปไม่รอดครับไปรอดได้ก็เฉพาะสหกรณ์ใหญ่ๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะฝากท่านประธานไปอย่างท่านรัฐมนตรีมาตรการที่ท่านใช้อยู่เมื่อสักครู่จบไปมีมาตรการใหม่ที่ท่านเพิ่มมาที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศมานะครับว่าจะเพิ่มมาตรการพยุงราคาข้าวปี68ทับนั่นก็คือให้สามหน่วยงานหลักเข้ามาเป็นกลไกในการดึงข้าวออกจากตลาดเช่นองค์การทางสินค้า ตอตกทกศคิดว่าน่าจะเป็นสกนตตรงนี้นะครับอยากทราบว่ากระบ,บวนการวิธีการท่านจะทําอย่างไรครับกับเรียนท่านประธานสภาธิการรบผมน,นายนเรศธำรงทิพยคุณนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ขอตอบคําถามของท่านชัช,ช,ช,ชวาลน,นะครับผ่านไปผ่านท่านประธานไปนะครับ ผมเข้าใจดีนะครับแล้วก็ขอกรับขอบคุณท่านชัชวานนะครับที่ให้ข้อสังเกตไว้นะครับซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับที่ผ่านมาเราได้มีการประชุมและเราได้รับทราบปัญหานะครับแต่เนื่องจากห่วงระยะเวลาที่เราดําเนินการอยู่เนี้ยนะครับก,ก,ก็ต้องทราบนะครับเข้ามาท่านธรรมนัตก,ก็สั่งการให้ทางผมเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับด้วยระยะเวลาที่สั้น ฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เป็นระยะยาวเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีนะครับแต่ในส่วนของระยะสั้นเนี่ยเราได้เข้าไปแก้ปัญหาให้แต่ละสากลนะครับไม่ว่า,าปัญหาที่เกิดจากาคาะห์สินเชื่อปัญหาที่สากลติดเงื่อนไขต่างๆา่ตรงนี้นะครับเราก็เข้าไปช่วยอย่างผมยกตัวอย่างที่สัมปตองนะครับก็ติดปัญหาในเรื่องของเงื่อนไขนะครับตอนนี้ให้ส,า,สากลจังหวัดเข้าไปช่วยเจรจากับทางทสศก็ได้รับ การอนุเคราะห์ตอนนี้ก็ได้รับวงเงินที่เข้ามาหมุนสภาพในการที่จะรับซื้อและชะลอการขายได้นะครับก็คงจะแต่ในส่วนของมาตรการที่ท่านได้บอกได้เรียนไว้นะครับว่าในมาตรการที่ต่อไปเนี่ยที่รัฐบาลหรือ,อนอปขอที่จะมีการประชุมนะครับต้องกลับเรียนนี้ก่อนครับนะว่านปขอเนี่ย นะครับท่านนายกได้ลงนามแล้วแต่เนื่องจากท่านติดภารกิจสําคัญต่างประเทศนะครับก็ยังไม่ได้ไประชุมก็เลยจะขอตอบคําถามในส่วนของที่ท่านสมาชิกนะครับท่านชัชชวานนะครับได้กรุณาถามมาว่าในการระบาบายข้าวปี6768กเนี่ยนะครับก็ท่านนายกกลับมาเดี๋ยวประชุมนปชแล้วก็ดําเนินการในการระบายข้าว6 7 6 8ต่อไปนะครับเนื่องจากว่านปชยังไม่ได้เริ่มประชุมนะครับก็รอท่านนายก กับจากภารกิจต่างประเทศที่ท่านเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับตอนนี้ท่านอยู่ต่างประเทศอยู่นะครับเราก็ได้เร่งฉะนั้นเนี่ยมาตรการเพิ่มเติมตามที่ท่านสมาชิกนะครับท่านชัชวาลน,นะครับได้กรุณา,าให้ข้อสังเกตมานะครับไม่ว่าตอนนี้ที่เราจะมาคุยกันผมได้เรียนท่านสุภจีได้คุยกับท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับว่าเราควรจะมีมาตรการที่จะเพิ่มเติม นอกจากที่ท่านได้กล่าวมาสักครู่นะสร้า้งสามโครงการที่ได้เรียนต่อท่านสมาชิกผ่านท่านประธานสภาไปนะครับว่าในส่วนของมาตรการเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเรื่องการผักดันใช้ปลายข้าวนะครับไปเป็นวัตถุดิบของอาหารนะครับเสนอหน่วยงานตามที่ท่านเชัดวานได้เรียนไว้นะครับไม่ว่าอาตโกออ,อ,อสอคอนะครับซื้อข้าเปลือกจากเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวขาวซึ่งราคาไม่ดี นะครับก็ตรงนี้เราเราจะเข้าไปดาเนินการนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่เดี๋ยวจะหาลรือกับกระทรวงพาณิชย์ต่อไปนะครับเพื่อเป็นฟ o o เซ e c u r ริตี้นะครับเพื่อดึงราคาเข้าเปลือกในช่วงที่ผลผลิตกําลังออกนะครับสู่ตลาดปริมาณมากนะครับใช่ครับเราต้องรักษาตลาดเดิมนะครับตอนนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร นะครับไม,ไม่ไม่ได้ต่างคนต่างทําได้มีการหารือกันตลอดนะครับในการดําเนินการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ได้เข้ามาหารือกับท่านาว่าการเกษตรนะครับคือท่านธรรมนัฐนะครับในการที่จะเพิ่มเติมมาตรการไปนะครับไม่ว่าในเรื่องของการส่งออกสําหรับข้าวแบบเจาะตลาดนะครับเช่นเม็กซิโกจีนบังคลาเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวนะครับตอนนี้ผมก็ได้ให้เร่ง ในการที่จะเข้าไปคุยกับทางองกร,ะกรนะครับก็คือองค์การและการเรือนกระจกเนี่ยที่จะทำเข้าคาร์บอนต่ำแล้วก็เข้าคุณภาพเข้า GAP นะครับและเข้ายั่งยืนซึ่งผมเข้าใจดีครับว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ชาวนานะครับจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ รัฐต้องเข้าไปสนับสนุนรัฐบาลต้องเข้าไปสนับสนุนต้องมีมาตรการที่เข้าไปช่วยในการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องต้นเนี่ยเราได้คุยกันแล้วว่าสากลที่มีความเข้มแข็งมีความยั่งยืนเราจะเข้าไปต่อยอดให้เขาอย่างไรนะครับการลดปัจจัยการผลิตนะครับท่านว่าการกระทรวงเกษตรท่านรองนายกท่านธรรมนัฐพงเผเ่ก็มีนโยบายไปแล้วนะครับว่าจะส่งเสริมปัจจัยการผลิตในราคาที่ต่ําไม่ว่าปุ๋ยนะครับ หรือสากรที่พร้อมมีความพร้อมแล้วขาดตามที่ท่านว่าไม่ว่าเครื่องอบลดความชื้นต่างๆเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเรากำลังจะมาหาลือกันว่าจะมีมาตรการเข้าไปเสริมตรงนี้สำหรับสากรที่เข้มแข็งอยู่แล้วแล้วขาดในปัจจัยบางอย่างตรงนี้ก็จะได้มีการหาลือนะครับหลังจากท่านสุเปจีมาท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเชิญไปหาลือถึงมาตรการตรงนี้นะครับ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรนะครับฉะนั้นนี้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วได้รับการมอบหมายจากท่านว่าการนะครับให้ดูในเรื่องข้าวด้วยให้ดูกมรมส่งเสริมด้วยนะครับผมก็จะรับข้อสังเกตของท่านชัชวาลและก็ขอกราบขอคุณท่านมาหน้าที่นี้ด้วยกระทรวงเกษตรนะครับไม่ไม่ไม่ได้ต่างคนต่างทางําได้มีการหารือกันตลอดนะครับในการดําเนินการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ได้เข้ามาหารือกับท่าน ว่าการเกษตรนะครับคือท่านธรรมนัตนะครับในการที่จะเพิ่มเติมมาตรการไปนะครับไม่ว่าในเรื่องของการส่งออกสําหรับข้าวแบบเจาะตลาดนะครับเช่นเม็กซิโกโจีนบังคลา,าเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวนะครับตอนนี้ผมก็ได้ให้เร่งในการที่จะเข้าไปคุยกับทางองกอรนะครับก็คือองค์การและการเรือนกระจกเนี่ยที่จะทําข้าวคาร์บอนต่ํา แล้วก็เข้าคุณภาพเข้า GAP นะครับและเข้ายั่งยืนซึ่งผมเข้าใจดีครับว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ชาวนานะครับจะปรับเปลี่ยนตรงนี้รัฐต้องเข้าไปสนับสนุนรัฐบาลต้องเข้าไปสนับสนุนต้องมีมาตรการที่เข้าไปช่วยในการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องต้นเนี่ยเราได้คุยกันแล้วว่าสากรที่มีความเข้มแข็งมีความยั่งยืนเราจะเข้าไปต่อยอดให้เขาอย่างไรนะครับ การลดปัจจัยการผลิตนะครับท่านว่าการกระทรวงเกษตรท่านรองนายกท่านธรรมนัฐพงเผ่ก็มีนโยบายไปแล้วนะครับว่าจะส่งเสริมปัจจัยการผลิตในราคาที่ต่ําไม่ว่าปุ๋ยนะครับหรือสากรที่พร้อมมีความพร้อมแล้วขาดาตามที่ท่านว่าไม่ว่าเครื่องอบลดความชื้นต่างตงเนี่ยนะครับตรงนี้เรากําลังจะมาหาลือกันว่าจะมีมาตรการเข้าไปเสริมตรงนี้ สำหรับสากรที่เข้มแข็งอยู่แล้วแล้วขาดในปัจจัยบางอย่างตรงนี้ก็จะได้มีการหาลือนะครับหลังจากท่านสุกปจีมาท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเชิญไปหาลือถึงมาตรการตรงนี้นะครับระหว่างกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรนะครับฉะนั้นนี้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วได้รับการมอบหมายจากท่านว่าการนะครับให้ดูในเรื่องข้าวด้วยให้ดูกมรมส่งเสริมด้วยนะครับผมก็จะรับข้อสังเกตของท่านชัชวาล และก็ขอกราบขอบคุณท่านมาหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมได้โจทย์ไปแล้วข้อสังเกตที่ท่านได้เสนอมานะครับเพื่อเข้าไปหาหลือในที่ประชุมนะครับแล้วก็ขอกราบเรียนท่านว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรนะครับเราช่วงนี้เราประชุมทุกวันพุธ นะครับเพื่อที่จะมอนิเตอร์สถานการณ์ราคาข้าวหรือปัญหาอุปสรรคของสาบัรการเกษตรไม่ว่าสาหากรณ์ที่กรมส่งเสริมสาหากรณ์ได้ดูแลอยู่เนี่ยว่าติดขัดปัญหาอะไรนะครับที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อแก้ไขในในการรักษาเสถียรภาพในฤดูการปี68ปทับครับเบื้องต้นผมขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปท่านสมาชิก เพียงเท่านี้ครับขอกราบอบคุณครับแล้วค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ประเด็ดนนี้ยังคงต้องรอคอยแล้วก็ติดตามสําหรับมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่องนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนามาฝากค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่กําลังจะเกี่ยวข้าวหรือว่ากําลังจะเข้าสู่การเก็บเกี่ยวร่วมแสดงความคิดเห็นเ,เข้ามาในช่องได้ราคาข้าวตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ได้รับทราบด้วยคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ